วันนี้นะครับพามาดูน้องวัวที่คอกอภัยทานนะครับ อันนี้เป็นวัวจากสมาชิกนะครับที่ได้นำส่งคืนมายังส่วนกลางนะครับ น้องก็อยู่ในสภาวะนะครับตื่นกลัวเพื่อนๆที่อยู่ในคอกเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้กั้นคอกให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงการทำการเกษตรของชาวบ้านรอบบริเวณพื้นที่นะครับ กลัวว่าน้องจะหลุดออกไป และก็ไปทำความเสียหายให้กับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะครับ วันนี้เราก็ให้น้องนะครับอยู่ภายในคอก แต่ก็เป็นคอกที่ค่อนข้างจะกว้าง สามารถเดินออกกำลังกายได้เป็นอย่างดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ น้องก็สามารถอยู่กับเพื่อนๆได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่วันที่ 2 แล้วนะครับ ก็น้องยังพักผ่อนนะครับ น้องยังพักผ่อนอยู่นะครับ แต่ยังมีอาการหวาดกลัวนะครับ ยังไม่ค่อยกล้าให้ใครเข้าใกล้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอยู่ไปสักพักนะครับ อยู่ไปสักพักก็คงจะเข้ากับเพื่อนๆตัวอื่นได้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ทั้งวัวที่อยู่ภายในคอกอภัยทาน และก็ฝาก Subscribe นะครับ ติดตามคลิปดีๆ คลิปใหม่ได้นะครับ และก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ SURIYA CHANNEL ด้วยนะครับ